คุยกัน ในเรื่องของทำไมต้องให้ความสำคัญกับ R divider หรือ resistor แบ่งแรงดันไฟนะครับ ถ้าใครที่เป็นสมาชิก One Click นะครับ ช่วงหลังเนี่ยจะเห็นว่าผมได้ลง พวก ค่าของความต้านทานหรือ R ใน ตำแหน่งของจุดวัดไฟบนบอร์ดนะฮะ ที่มี R หรือ resistor วางไว้อยู่บนเส้นทางไฟนั้นๆนะ แล้วก็จะมีการกำกับไว้ว่าบางเส้นทางก็จะเป็น R series หรือ R อนุกรมนะครับ บางเส้นทางก็จะเป็น R divider หรือบางเส้นทางก็จะเป็นพวก R pull up นะอาจจะมี R pull down บ้างบางจุดนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของ R divider นะฮะหรือวงจรแบ่งแรงดันไฟด้วยตัวต้านทาน นะครับ ซึ่ง ใครที่เข้ามาใน One Click นะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีเส้นทางที่ บอกรายละเอียด เช่น เส้นทางของ วงจรนะครับ ซึ่งก็สามารถเข้ามาดูได้ คือ เข้ามาจุดวัดไฟเส้นทางไหนก็จะมี รายละเอียดในวงจรของเส้นทางนั้นๆ กำกับไว้ให้นะครับ เช่น เส้นทางนี้นะฮะ ก็จะเป็นไฟ ในภาค baseband นะเป็นไฟใน LDO 3 หรือ LDO ลำดับที่ 3 นะครับ ในวงจรก็จะบอกรายละเอียดว่า มี ที่มาที่ไปของไฟเส้นนี้นะครับ มาจาก SMPS 4 นะก็จะได้รู้ว่า หาก เส้นทางของไฟจุดไหนที่เราเข้ามา วิเคราะห์อาการเสีย ทำงานผิดปกติ เราจะได้ย้อนกลับไปดูต้นทางได้ด้วยนะครับ ว่าต้นทางมาจากวงจรอะไร เส้นนี้นะฮะ ก็เป็นไฟต้นทางนะครับ SMPS 4 นะ SMPS 4 ซึ่งก็ จะเห็นว่าผมทำเส้นประไว้นะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของไฟเส้นนี้ ไฟเส้นนี้นะครับเป็นไฟ 1.8 โวลต์นะ 1.8 โวลต์มี ค่าของแรงดันไฟกำกับไว้ นะแล้วในวงจรจะบอกไว้ว่านะไฟเส้นนี้เนี่ยมาเข้ามาที่แถบสีอะไร นะ ก็จะมีรายละเอียดว่าความต้านทานของ R นะ กี่โอห์มกี่ K นะครับหรือกี่กิโลโอห์มอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเส้นทางไฟวิ่งไปไหนไปจบที่ขาไหนของ IC ปลายทางนะ วันนี้นะครับ ผมจะลงลึกรายละเอียดนิดนึงนะฮะให้เราได้ดูรายละเอียดกันอย่างยกตัวอย่างเช่น นะฮะใน R divider ในกลุ่มนี้นะครับมี R อันนี้ ผมขอยกตัวอย่างใน iPhone รุ่นหนึ่งนะครับ iPhone SE นะซึ่งใน iPhone ทุกรุ่นจะมี R divider อยู่แต่วันนี้จะมายกตัวอย่าง iPhone SE ให้เราชมกัน นะครับ ก็จะมี R divider ที่มีค่า 150K 90.9K มี 90.9K ด้วยนะแล้วก็หรือ R ที่เป็น 100K นะครับ แล้วก็ 162K นะถ้าเป็น R series นี่คือ R ที่อนุกรมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา มาดูรายละเอียดว่ามันมีความจำเป็นยังไงนะฮะแล้วขา IC ที่มีแถบสีชมพูเข้มสีฟ้าสีเขียวนี้มีผลยังไงอะไรยังไงเนาะ ก็ ดูวงจรประกอบกันนะครับ เส้นทางไฟนี้นะก็บอกที่มาที่ไปนะครับว่า มีจุดกำเนิดมาจาก SMPS 4 นะ มีรายละเอียดตรงนี้นะ SMPS 4 นะครับ คือถ้าไม่มี SMPS 4 เข้ามานะหรือว่า ไฟที่มีกระแสสูงวิ่งเข้ามานะครับ วงจรนี้ก็ไม่สามารถผลิต LDO 2 กับ 3 ได้แต่ตอนนี้ผมกำลังพูดถึง เส้นทางของ LDO 3 อยู่นะฮะซึ่ง LDO 3 นี่เป็นไฟ 1.8 โวลต์นะครับ อยู่ในภาค baseband นะครับ ไฟนี้มีผลยังไงนะแล้วก็ มีรายละเอียดปลีกย่อยยังไงเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะตรงนี้นะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาในวงจรเนี่ยนะฮะตรงนี้จะบอกว่าเส้นนี้เป็นไฟ 1.8 โวลต์ นะ 1.8 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมี R divider อยู่ 2 ตัวตัวหนึ่งจะเป็นค่า 90.9K อีกตัวหนึ่งจะเป็นค่า 150K นะแล้วก็วัตถุประสงค์ของไฟเส้นนี้ต้องการ จ่ายไปยังนะครับ เส้นทางนี้นะฮะวิ่งกลับไปใน IC Power Baseband นะครับตัวนี้เป็น IC Power Baseband ซึ่งมีไฟที่มีชื่อกำกับไว้ว่า Board ID นะ แล้วก็มีรายละเอียดกำกับไว้นิดนึงว่าเป็น 1.1 โวลต์นะครับ 1.1 โวลต์ EVT นะ EVT แล้วก็ ชื่อนี้นะครับชื่อนี้นะ EVT เนี่ยนะ Board ID เนี่ยมันเป็นชื่อของอะไรนะ ก็จะเป็นชื่อของ แรงดันไฟตรงบริเวณนี้ นะครับแรงดันไฟตรงบริเวณนี้แล้วก็ จะเป็นเวอร์ชันบอร์ดนะฮะiPhone SE จะเป็นเวอร์ชันบอร์ดที่เป็น 96H นะครับ 96H อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูก่อนนะคำนวณ ผ่านเงื่อนไขของการเรียนรู้ผ่านวงจรนะครับ ผ่าน การคำนวณ ด้วยสูตร วงจรแบ่งแรงดันไฟหรือ R Divider Calculator นะครับ ตรงนี้ให้เราจำนะฮะว่าไฟตรงนี้ 1.3 โวลต์ 1.8 โวลต์นะครับแถบสีแดงนี้ R 2 ตัวคือค่า 90.9 กับ 150K โอเค เดี๋ยวผมเปิดวงจรแบ่งแรงดันไฟขึ้นมา ใส่ 1.8 โวลต์นะครับ 1.8 โวลต์ ค่าความต้านทานตัวแรก 90.9 K โอห์มนะใส่สัก 91 ก็ได้นะครับ ปัดจุดไปเลยนะ ปัดเศษไป 90.9 ก็ปัดเป็น 91 ไปเลย นะครับ หน่วยเป็นกิโลโอห์ม นะอีก R อีกตัวหนึ่งนะครับ R อีกตัวหนึ่ง150 K โอห์มนะ เดี๋ยวกลับไปดูอีกทีหนึ่งถูกต้องไหมโอเค R อีกตัวหนึ่ง R อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะฮะ150 K โอห์มกับ 90.9 K นะ ก็ แล้วเดี๋ยวผมจะคลิก calculate นะครับ หรือคลิกการคำนวณอ๋อลืมบอกไว้ตรงนี้อ้างอีกนิดนึงนะฮะไฟ V in เข้ามานะ 1.8 โวลต์ นะ 1.8 โวลต์ R ตัวแรกนะครับ R ลำดับที่ 1 คือ 91 K โอห์ม นะ K โอห์มนะฮะ R ตัวที่ 2 คือ 150 K โอห์มนะ150 K โอห์ม 150 K โอห์ม ใส่ K อย่างเดียวก็ได้นะฮะ ตอนนี้ต้องการ หาค่าของไฟออกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะคลิก calculate คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ ได้ไฟเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ทศนิยมเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรคำนวณที่ละเอียดมากๆ คือ 1.120333 เอาแค่ 1.1 ก็พอนะ ซึ่ง 1.1 ตรงนี้นะครับก็จะตรงกับค่าในวงจรที่เขากำกับไว้ นะค่าในวงจรที่เขากำกับไว้คือ 1.1 EVT นะ EVT ก็คือตัวนี้ นะครับ EVT นะซึ่งก็จะตรงกับ 1.1 ตัวนี้ นะ 1.1 ตัวนี้นะครับ EVT ตรงนี้เป็นค่าของอะไร เป็นค่าของ Logic Board นะฮะซึ่ง ใน ID ของแต่ละบอร์ดของแต่ละเวอร์ชันเนี่ยมันจะมีค่าแรงดันไฟ ที่เข้าไปควบคุมในส่วนของการเก็บค่าพวก SKU นะหรือค่าที่เรียกว่า vinyl นะครับ หรือว่าบอร์ด ID ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีค่าที่แตกต่างกันบ้างเหมือนกันบ้างแล้วแต่นะฮะซึ่งก็ ซึ่งการเก็บค่านี้จะอยู่ใน EPROM นะครับ EPROM นะฮะ E square PROM ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้ นะครับค่าเหล่านี้คล้ายๆกับพวกอะไรฮะค่าคล้ายๆกับพวก โมเด็มเฟิร์มแวร์อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ก็จะเป็นค่าอีกชนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกค่าหนึ่งนะครับ ค่าตัวนี้คือ SKU ID นะซึ่งวัตถุประสงค์ของ SKU ID นี้ ก็ต้องการ ให้มีการ เข้าไป ในขา 29 นะครับ ขา 29 ซึ่งก็จะเป็นค่าเรียกว่า SKU นะ SKU ID นะครับ ทีนี้ SKU ID เนี่ย มันมีเงื่อนไขอยู่ว่านะจะต้องทำ คำนวณผ่าน วงจร R divider นะต้นทางเป็นไฟ 1.8 โวลต์นะครับ R ตัวนี้ค่า 100K R ตัวนี้ค่า 162K นะอ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่า 100K กับ 162K นะ ดู R ตัวแรกก่อนนะครับ เอาไฟ 1.8 โวลต์เหมือนเดิมนะ R ตัวนี้คือค่า 100K โอห์มหรือว่า 100 กิโลโอห์ม นะ ส่วน R ตัวที่ 2 นะครับ R ตัวที่ 2 ค่า 162K โอห์ม นะ162 กิโลโอห์ม นะครับอ่ะ calculate ขึ้นมา ก็จะได้ประมาณ 1.1 โวลต์เหมือนกัน นะครับ 1.1 โวลต์เหมือนกัน ทีนี้1ค่า S ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าค่า SKU นะครับ ค่า SKU อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ SKU ID ซึ่งก็จะ เวอร์ชันบอร์ดตรงนี้เป็น N90 N69H นะครับ N69H จะเป็นเวอร์ชันบอร์ดของ iPhone SE นะฮะซึ่งก็จะได้ 1.1 โวลต์ นะครับ 1.1 โวลต์ ซึ่งเป็นค่า SKU สองค่านี้เป็นค่าที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วที่สำคัญเลยเนาะคือ ค่าเหล่านี้นะครับไม่สามารถแก้ไขได้ และ ส่วนใหญ่นะ พวก R พวกนี้ไม่ค่อยมีใครจะวัดหรือใช้มิเตอร์มา วิเคราะห์หรือมาวัดค่าเหล่านี้แล้วครับ เพราะอะไรครับเกิดค่าเหล่านี้มีความเพี้ยนเกิดขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างนะคุณสมบัติของ R หรือ resistor เนี่ยถ้ามันมีการยืดค่านะเช่นสมมุติว่ายืดจาก 100K ไปเป็น 200K เนี่ยนะครับ ลองคำนวณดูนะ ค่าเห็นไหมแรงดันไฟลดลงทันที หรือ R ตัวล่างนะ R ตัวบนค่าปกติตัวล่างมีความเพี้ยน เช่น ยืดค่าไปเป็น 300K โอห์มเนี่ย เห็นไหมแรงดันไฟจาก 1.1 โวลต์กลายเป็น 1.3 ไปเลย หรือ ตัวล่างปกตินะครับ ตัวบนเนี่ยยืดค่าเป็นค่าอนันต์หรือ infinity เลยอะเอาไม่ต้องอนันต์แล้วครับ เอา 100K ขึ้นมาเนี่ยนะ เอาไม่ใช่ 100K นะ เอาสัก 1,000K หรือว่า 1 เมกะโอห์มเนี่ยนะเป็นการยืดค่านะฮะ เห็นไหมแรงดันไฟเหลือ 0.2 โวลต์ซึ่ง การอ่านค่าบอร์ด ID จะอ่านไม่ได้ นะครับในปัญหาของภาค baseband มีค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับภาค baseband เนี่ยไฟที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะมันมีที่มาที่ไปเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เราต้องแก้ปัญหาที่ต้นทางก่อนเมื่อกี้นี้เป็นการ วิเคราะห์ปัญหาที่ปลายทาง นะครับไฟชุดนี้เนี่ยมันมีจุดกำเนิดมาจาก SMPS 4นะซึ่ง SMPS 4นะ SMPS 4นะครับก็จะมี จุดกำเนิดมา จาก ชุด L ชุดนี้นะอันนี้เราจะได้เห็นเส้นทางไฟอย่างละเอียดแล้วก็รู้ที่มาที่ไปของไฟนี่คือสื่อใน One Click ที่ผมทำอย่างละเอียดทุกๆเส้นทางไฟนะครับ